สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ 80 ล้าน ยกให้นาย เปิดบ้าน 80 ล้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ประกาศยกให้นายณภัทร ไร้รูปคู่บินหนีอยู่ยูโรป โอบกอดกลางหิมะ เปิดบ้าน 80 ล้าน ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกประกาศยกให้นายณภัทร เป็นคนรู้ใจที่สุดในชีวิต ทำเอาคนโสดถึงกับตายเรียบหลังเห็นภาพคู่จิ้นสุดฮอตที่เตรียมพัฒนาการความสัมพันธ์จากคู่จิ้นสุดฮอตเตรียมกลายมาเป็นคู่จริงเร็วๆนี้สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และพระเอกหนุ่มนายณภัทร ที่ตอนนี้ทั้งคู่แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไกลถึงยุโรป แม้จะไร้ภาพคู่ออกสื่อ แต่หลักฐานหลายๆอย่างยืนยันว่าทริปนี้ทั้งคู่กำลังสนุกและ enjoy ไปด้วยกันอย่างแน่นอน เพราะทั้งนายและใบเฟิร์นต่างฝ่ายต่างเช็คอินอยู่ที่สกอตแลนด์ และล่าสุดก็มีคนตาดีแอบเห็นนายและใบเฟิร์นอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวผู้โพสต์ถ่ายภาพด้านหลังและเขียนข้อความระบุว่า เจอน้องนายกับใบเฟิร์น อายเขาโอบกันด้วยแก งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับตั้งตารอกันสุดๆ หวังว่าจะได้เห็นภาพคู่ออกมากันนะจ๊ะ ย้อนคำพูดใบเฟิร์นพิมพ์ชนกยกให้นายณภัทร เป็นคนรู้ใจที่สุดในชีวิต ซึ่งหลังจากที่หนุ่มนายได้ออกมาประกาศชอบนางเอกสาว ชาวเน็ตก็แห่พากันไปดูคลิปเก่าๆ ที่ทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ตามรายการต่างๆ ก่อนที่จะออกมาโพสต์ลงเป็นโมเมนต์ที่ทำให้เขินกันไม่หยุด เช่นเดียวกับคลิปของใบเฟิร์น ที่ได้ไปออกช่อง YouTube ของเพื่อนสนิท ม้าจุฑาวุฒิที่ลงไว้ โดยช่วงหนึ่งม้าได้สวมบทเป็นนายทำเสียงเข้มๆ ให้นางเอกสาวช่วยหยิบคะน้า งานนี้ใบเฟิร์นก็บอกว่าถ้าเป็นนายจะไม่ใช้ นายจะลุกขึ้นไปหยิบเอง โดยไม่ให้เธอต้องทำอะไรเลย ต่อมามาร์ชก็สวมเป็นนายอีกครั้ง บอกให้ช่วยหั่นผัก แต่ใบเฟิร์นก็แย้งทันที ได้บอกว่า ถ้าเป็นนายจะบอกว่าใบไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมันหั่นนิ้ว เดี๋ยวทำให้เอง มาร์ชจึงพูดว่า ขอเป็นเมียนายได้ไหม และในช่วงท้ายรายการใบเฟิร์นบอกว่ามาร์ชเป็นความรู้ใจของเธอ ก่อนที่จะมีทีมงานพูดขึ้นว่าน้องนายก็พูดแบบนี้นะ ทำเอานางเอกสาวหน้าเหวอเลยทีเดียว ใบเฟิร์นจึงได้ตอบกลับไปว่าน้องนายคือสูงสุดในชีวิตแต่มาร์ชรู้ใจแบบทั่วไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Top News Room ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ